ขอให้หลีกทางหน่อย หมูป่ามาแล้ว โอ้โห หมูป่าตัวใหญ่มาก เด็กคนนี้ทำไมถึงมีแรงขนาดนี้ เนื้อหมูมาแล้ว หมูตัวนี้หนักเป็น100 กิโลเลยใช่ไหม เสี่ยวเสี่ยวตอนนี้มีแรงมากขนาดนี้แล้ว ครอบครัวของเรานะ ถึงแม้ว่าจะมีพลังพิเศษแต่กำเนิด แต่เสี่ยวเสี่ยวตัวเล็กขนาดนี้ กลับมีแรงขนาดนี้ ยังเป็นคนแรกเลยนะ เดิมทีสามารถพัฒนาได้ดี เสียดายที่ลุงปู่ของเธอไม่อยู่แล้ว พ่อก็อยู่ในกองทัพกลับมาไม่ได้ แล้วต่อไปจะทำยังไงดี สบายใจได้ ลุงและอาของทุกคน ฉันจะดูแลตัวเองให้ดี ลุงและอาไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับฉัน ฉันหวังเสี่ยวเสี่ยว หมอระดับท็อปในชาติก่อน เพราะทำการผ่าตัดต่อเนื่อง ผ่าตัดใหญ่3 ครั้งแล้วเสียชีวิต กลายเป็นเด็กน้อยอายุ3 ขวบที่มีพลังมหาศาล แม่แท้ๆถูกหมูป่าชนตาย ต้องพึ่งลุงปู่ดูแลฉันเติบโต ตอนนี้ลุงปู่ก็ไม่อยู่แล้ว โชคดีที่ฉันเป็นขวัญใจของหมู่บ้านนี้ คนในหมู่บ้านต่างก็จะดีต่อฉัน เด็กดีขนาดนี้ เพิ่งจะอายุ11 ปี ก็กลายเป็นเด็กกำพร้า นี่คุณพูดอะไรอยู่ เด็กน้อยคนนี้ยังมีพ่อที่เป็นทหารอยู่ จะกลับมาใน2 วันนี้เพื่อรับเสี่ยวเสี่ยว โอ้หวังถวนจาง ในรูปนี้คือคุณเมื่อก่อน มีคนนั้นคือหลานสาวของคุณใช่ไหม ครั้งนี้กลับไป คือการไปรับหลานสาวของคุณใช่ไหม ใช่แล้ว แม่ของเธอเสียชีวิตแล้ว ลุงปู่ก็จากไปแล้ว ตอนนี้เธอจึงต้องตามฉันมา 7 ปีที่แล้ว ฉันไม่สามารถทำผลงานได้ ให้เสี่ยวเสี่ยวและแม่ของเธอติดตามฉันไป ตอนนี้ ฉันต้องพาเสี่ยวเสี่ยวมาอยู่ใกล้ๆ หวังถวนจาง มีใหม่ที่คุณต้องการ ยังพาสาวใช้2 คนมาด้วย หวังว่าเสี่ยวเสี่ยวจะได้ไปอยู่ที่บ้านพักของคุณ จะได้อยู่ร่วมกับพวกเธอได้ดีนะ เสี่ยวเสี่ยว ได้ยินมาว่าพ่อของคุณแต่งงานใหม่ อยากพาคุณกลับไป คุณก็ไปดูสิ ถ้าแม่เลี้ยงของคุณดีต่อคุณก็อยู่ต่อเธอ ถ้าไม่ดีต่อคุณก็กลับมาเถอะ ยังให้พ่อคุณส่งเงินและตั๋วมาให้คุณด้วย เสี่ยวเสี่ยวจำไว้นะ ถ้าพ่อของเธอไม่ดีต่อเธอ เธอก็แค่ทำตัวให้วุ่นวาย แต่ห้ามตีแม่เลี้ยงของเธอ การตีผู้ใหญ่ไม่ถูกต้อง สำหรับเสี่ยวเสี่ยว ถ้าพ่อของเธอเชื่อถือได้ก็พึ่งพาเขา ถ้าไม่เชื่อถือได้ก็กลับไปที่หมู่บ้าน ยังไงทุกคนก็เคยได้รับความช่วยเหลือจากเธอ ความกรุณาในด้านการแพทย์ แน่นอนว่าจะสามารถเลี้ยงเธอได้ ดี งั้นลุงและอาของเธอก็สบายใจได้ ทุกคนเข้าใจ เสี่ยวเสี่ยว นี่คือพ่อของเธอหวังเต๋อเซิง ใช่เขานั่นแหละ เสี่ยวเสี่ยว หนุ่มหล่อคนนี้คือพ่อของฉัน เสี่ยวเสี่ยว ฉันมารับเธอไปเข้าร่วมกองทัพแล้ว อยากพาเสี่ยวเสี่ยวไป มาคุยกันก่อน เรื่องแม่บ้านคนใหม่ที่เธอเพิ่งแต่งงาน มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เรื่องนี้ ฉันอยากคุยกับเสี่ยวเสี่ยวแบบส่วนตัว เสี่ยวเสี่ยวจะไปจริงๆเหรอ ไปไปไป พ่อของฉันคนนี้มีความสัมพันธ์ที่ดีเสมอกับแม่ ความรักดีมาก อยากพาแม่ไปเข้าร่วมกองทัพ หลังจากแม่ไป เขาก็ยังไม่แต่งงานอีกเลย ทำไมปีนี้ เขาถึงได้แต่งงานกับภรรยาใหม่อย่างกระทันหัน พ่อ ทำไมคุณถึงต้องแต่งงาน หลังจากที่แม่ของเธอเสียชีวิต ฉันตั้งใจจะพาเธอไปอยู่กับกองทัพ แต่ยศไม่พอ ต่อมา ฉันได้ช่วยลูกสาวของผู้บังคับบัญชาโดยบังเอิญ ซึ่งก็คือแม่เลี้ยงของเธอนั่นเอง ตอนนี้ เธอจะบังคับให้ฉันยอมรับเธอเป็นแม่เลี้ยง ไม่ หลังจากที่เธอไปอยู่กับกองทัพกับฉันเธอก็ไปก่อเรื่อง เธออยากกับสามีและพาลูกสองคนไป เธอใช้ลูกสาวของเธอเป็นจุดเริ่มต้น ยิ่งก่อเรื่องใหญ่เท่าไหร่ยิ่งดี ถึงตอนนั้นจะมีคนช่วยตัดสินใจให้เธอเอง ดูเหมือนว่าพ่อของฉันจะอยู่ข้างฉัน ลูกสาว เธอคือเกล็ดที่ตรงข้ามของฉัน เป็นสมบัติที่หุ้ยเหนียงทิ้งไว้ให้ฉัน หลังจากไปถึงกองทัพ ฉันจะช่วยเธอแบ่งทรัพย์สิน ให้เธอใช้ชีวิตด้วยตัวเอง การแบ่งทรัพย์สินจะช่วยรับประกันสิทธิ์ของลูกสาว เยือกเย็นจนเกือบจะโหดร้าย พ่อของฉันน่าเชื่อถือ เข้าใจแล้ว เซียวเซียว พวกเธอพูดคุยกันเป็นอย่างไรบ้าง ฉันได้ตกลงที่จะกลับบ้านกับพ่อแล้ว แม่ของฉันเสียชีวิตไปแล้ว ลุงปู่ก็จากไปแล้ว ในอนาคตยังมีเรื่องอีกมากมาย รอฉันอยู่ เซียวเซียวทั้งมีความรู้ด้านการแพทย์และฉลาดสามารถทำได้ทุกอย่าง การอยู่ในหมู่บ้านของเราเป็นการทำให้คุณเสียเวลา เซียวเซียวคุณอยากกลับมาเมื่อไหร่ พวกเราจะสนับสนุนคุณเสมอ สบายใจเถอะ ไปกันเถอะ เซียวเซียว มา แม่เลี้ยงของคุณและพี่สาวสองคนของคุณ ทุกคนไม่ได้เลวร้าย ถ้าพวกเธอทำให้คุณไม่สบายใจ คุณก็จัดการได้เลย แค่ทำให้เบาๆก็พอ พ่อสบายใจเถอะ ตราบใดที่พวกเธอไม่มาก่อกวนฉัน ฉันจะไม่จัดการกับพวกเธอแน่นอน นั่นก็ดี โรงละครสั้นๆของซินซิน ละครสั้นๆ ละคร เอเดอร์ เขต สั้นๆ เฉียวหงคุณทำอะไรอยู่ ฉันสอนคุณแบบนี้เสมอ คุณคือหวังเสี่ยวเสี่ยว โรงละครละครสั้น มาที่จะแย่งพ่อของฉันจากคนบ้านนอก ชัดเจนว่าเป็นคนบ้านนอก ยังอยากมาแย่งพ่อของฉันอีก ฉันบอกคุณแล้ว ในใจของพ่อ แม่ของฉันเป็นคนที่สำคัญที่สุด โรงละคร คุณไม่มีทางแทนที่แม่ของฉันได้ เฉียวหงทำไมถึงไม่ระมัดระวังขนาดนี้ สาดน้ำเกือบจะโดน ดีจริงๆคุณหวังเต๋อเซิง เธอหามาให้ฉันมีแม่เลี้ยง ฉันยังไม่ทันเข้าบ้านเลยก็โดนรังแกแล้ว เซียวเสี่ยว ฉันนี่ เธอ นี่แหละคือผลกรรมที่เธอทำเอง ใครให้เธอราดน้ำใส่ฉัน เธอกล้าราดน้ำใส่ฉันเหรอ ช่างเป็นแม่เลี้ยงและน้องสาวเลี้ยงจริงๆ ไม่เป็นไร ฉันเพิ่งมาถึงก็โดนรังแกแล้ว ทุกคนเร็วเข้ามาดูสิ รังแกคนแล้ว
谁欺负人了？
คึกคักจัง น้องสาวตัวเล็กเป็นอะไรไป ลุงปู่ ลุงปู่ นี่คือสิ่งที่ลุงปู่ทิ้งไว้ให้ฉัน เขาบอกว่าต้องส่งให้เธอ น้องสาวคนนี้มีของเยอะแยะขนาดนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวจะถูกแย่งไป ก็จะพูดไม่ออกแล้ว พวกเธอกำลังทำอะไร รังแกเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ลุงปู่ เราไม่ได้ทำอะไรจริงๆ เป็นเรื่องของเด็กๆ เล่นกันไปมา ใช่ค่ะลุงปู่ น้องสาวคนนี้คือลูกสาวของฉัน หวังเสี่ยวเสี่ยว ฉันไม่สน ฉันจะทำรายการทรัพย์สินไว้ ตอนนี้พวกเธอรวมตัวกันรังแกฉัน ต่อไปจะไม่ให้ฉัน ถูกเอาไปจนหมดเลยเหรอ ได้ เรื่องนี้ฉันจะเป็นคนตัดสินใจ เดี๋ยวให้ฝ่ายโลจิสติกลงทะเบียนให้คุณ ขอบคุณลุงปู่ นั้น เรากลับบ้านกันก่อน ไปกันเถอะ สองคนนี้ระวังหน่อยนะ อย่ามาแกล้งเด็กผู้หญิงคนนี้บ่อยนัก แยกย้ายกันได้ ลุงปู่ลาก่อน ทำให้ฉันโมโหจริงๆ แม่ หวังเสี่ยวเสี่ยวคนนี้ ตั้งใจทำอย่างนั้นเลย มีเล่ห์เหลี่ยมเยอะจริงๆ สบายใจเถอะ ฉันจะไม่ให้เธอ แกล้งพวกเราแม่ลูกได้ นี่ดูดีมากเลยนะ มีตู้เสื้อผ้าโต๊ะเขียนหนังสือและเตียงไม้ ทางตะวันออกเฉียงเหนือแทบจะใช้เตียงแบบนี้ เฉียวมาลี่ตั้งใจให้ฉันนอนเตียงไม้ แย่งสิทธิ์ในการอุ่นตัวของฉัน ยังทำให้คนอื่นไม่มีอะไรจะพูด เฉียวมาลี่อยากให้ฉันยอมแพ้ เสี่ยวเสี่ยวที่นี่เราไม่มีเตียงแบบนั้น เตียงนี้พ่อกลัวว่าคุณจะนอนไม่คุ้น คุณแบบนี้ก็อดทนไป2 วันก่อน เดี๋ยวพ่อจะหาวิธีให้คุณอีกที พ่อ คุณหยุดงานของฉันไปหลายวันแล้ว คุณไปทำงานเถอะ งั้นคุณเสี่ยวเสี่ยว ไม่เป็นไรพ่อไปทำงานก่อน โอเคงั้นพ่อไปก่อนนะ คุณไม่อยู่ฉันถึงจะทำงานได้ง่าย แม่เลี้ยง ฉันให้เงินและตั๋วคุณไปแล้วใช่ไหม ทำไมคุณถึงขี้เหนียวแบบนี้ ฉันกินไม่อิ่ม พ่อให้แม่30 หยวนและตั๋ว สิ่งเหล่านี้ไม่พอให้คุณกิน คุณต้องการกินอีกเท่าไหร่ งั้น ต้องให้ฉัน เงินและตั๋วครึ่งหนึ่ง พอดีไปแลกข้าวหยาบๆกิน ช่างเถอะ อย่าไปยุ่งกับเธอ แค่ข้าวหยาบๆจะพอได้อย่างไร ฉันต้องเพิ่มของให้แม่เลี้ยงอีกหน่อย เด็กของบ้านไหนกัน อากาศหนาวขนาดนี้ เข้ามาเร็วๆเข้ามาเร็วๆ ใส่เสื้อผ้าน้อยขนาดนี้ ลุงครับฉันอยากถาม ฉันสามารถไปเก็บฟืนที่ภูเขาได้ไหม ฟืน แต่ในที่พักของทหาร ทุกคนใช้ถ่านหินกัน ถ่านหิน ถ่านหินคืออะไร ฉันมาจากชนบท วันนี้เป็นครั้งแรกที่มาที่เมือง นอนบนเตียงในเมืองมันหนาวเกินไป ฉันอยากทำเตียงดิน ได้งั้นฉันจะวาดให้คุณ แต่ ฉันยังต้องส่งทหารใหม่คนหนึ่ง ตามคุณไป 5 โมงแล้ว ตอนนี้กลับไปที่ที่พักของครอบครัว รับรองว่าจะทำให้ผู้นำกองเห็นฉันแบกฟืน หวังเสี่ยวเสี่ยว เช้านี้ออกไปตัดฟืนแล้ว หัวหน้าพวกคุณตื่นกันตั้งแต่เช้าขนาดนี้เลยเหรอ ฉันเพิ่งมาที่เมือง นอนที่นี่ยังไม่ค่อยชินกับเตียง ฉันเตรียมจะทำเตียงดิน ว่าแต่ ฉันก็สอบถามให้ชัดเจนแล้ว มีอะไรที่สามารถเอามาใช้ได้บ้าง จะไม่ทำผิดกฎแน่นอน ฉันขอตัวก่อนนะ บ้านหวังเกิดอะไรขึ้น ให้เด็กตัวเล็กๆแบบนี้ ขึ้นเขาเองและทำเตียงเอง ไปเรียกหวังถวนจางให้ฉันหน่อย ครับ โชคดีที่วันนี้ตอนบ่าย เปลี่ยนเป็นธัญพืชหยาบๆบ้าง จะทำเตียงดินอีกอัน จะไม่อดอยากแน่นอน งานสำเร็จเรียบร้อย ทำไมคุณถึงทำอาหารเองล่ะ ทำอาหารอะไรอยู่เหรอ ป้าเหยียน ฉันทำผักกาดขาวกับไข่
白菜、鸡蛋
ข้าวโพดบดและขนมปังกลม
和窝窝头。
ทำไมคุณถึงกินแต่ธัญพืชหยาบๆล่ะ ใครให้ฉันกินแต่ขนมปังขาวล่ะ กินไม่อิ่ม ก็กินธัญพืชหยาบๆบ้างแล้ว อย่างน้อยก็ทนหิวได้ เสี่ยวเสี่ยวเพิ่งมาไม่กี่วันเอง เฉียวมาลี่แม่เลี้ยงคนนี้ แม้แต่ข้าวก็ไม่ให้คนกินอิ่ม ใช่ไหมล่ะ ได้ยินมาว่าพ่อของเสี่ยวเสี่ยวยังให้ค่าอาหารด้วย ยังไม่ยอมดีต่อบุตรสาวของคนอื่น ให้ดีขึ้นหน่อย คนอะไรเนี่ย หวังเสี่ยวเสี่ยวคนนี้ เธอไม่ใช่แค่ต้องการให้คนอื่นคิดว่า แม่เลี้ยงของฉันทำร้ายเธอเหรอ มา ไป น้องเสี่ยวเสี่ยว นี่คือสิ่งที่แม่ทำให้เธอโดยเฉพาะ รีบกินเถอะ ไม่ต้อง พี่สาวเสี่ยวหา งั้นก็ช่วยขอบคุณแม่เลี้ยงให้ฉันด้วย
谢谢后娘了。
ฉันยังอยากกินธัญพืชบ้าง ชามนี้ยังกินไม่อิ่ม เด็กน้อยนี่หิวมานานแค่ไหนแล้ว ใช่แล้ว เสี่ยวเสี่ยว ทำไมเธอถึงกินแค่ของพวกนี้ล่ะ ฉันเตรียมแป้งขาวให้เธอแล้ว เราอยากกินธัญพืชพวกนี้เลย ไม่เป็นไร แม่เลี้ยง ฉันยังอยากกินธัญพืชพวกนี้อยู่ ไม่งั้นตอนกลางคืน ที่นอนนั้นเย็นเกินไป
太冷了。
ในฤดูหนาวยังให้เด็กต้องหนาว แม่เลี้ยงของบางคนทำได้ดีนะ นี่มันจริงจังมากเลยนะ นี่มันเป็นไปได้ยังไง ฉันยังให้หวังเสี่ยวเสี่ยวทำผ้าห่มใหม่2 ผืนเลยนะ จะให้เด็กหนาวได้ยังไงกัน นี่มันจะมาท้าทายฉันเหรอ
跟我斗。
หวังเสี่ยวเสี่ยวเราเข้าไปในบ้านกันเถอะ อย่าให้หนาวนะ นี่สวยดี เล็ก เธอไม่มาทำโคมไฟกับเราหรอ ลุงปู่ของฉันไม่อยู่ ปีนี้ฉันทำโคมไฟไม่ได้ บางคนก็เรื่องมากจริงๆ บ้านไม่มีคนก็เป็นยังไง กลับทำให้เราแผนปีใหม่ทั้งหมดพังทลาย หวังเสี่ยวเสี่ยวเธอทำอะไร ฉันพูดผิดเหรอ ลุงของเธอนั่นเหรอ หวังเสี่ยวเสี่ยวเธอกล้าตีฉันเหรอ ตีเธอนั่นแหละ ลุงปู่ของฉันเป็นทหารผ่านศึก เหรียญรางวัลทหารชั้น3เธอเป็นอะไร ยังจะมาพูดถึงเขาอีก พี่สาว พี่สาว ไอพีหวังเสี่ยวเสี่ยวเธอทำไมถึงตีคน เธอ เฉียวหงไม่ได้พูดแบบนั้นตั้งใจหรอก ลูกสาวคนโตของเธอด่าลุงปู่ของฉัน ทำให้พวกเธอเสียโอกาสปีใหม่ นี่มันเรื่องอะไร คุณปู่ของฉันตอนที่รบอยู่ในสนามรบ คุณและลูกสาวของคุณอยู่ที่ไหน พวกคุณมีสิทธิ์อะไรที่จะพูดถึงเขา ทำอะไรอยู่ ท่านผู้นำ เกิดอะไรขึ้น หวังเสี่ยวเสี่ยวเธอทำร้ายคน นั่นแดงแดงไม่รู้ เรื่องของลุงปู่ของเธอ เลยพูดมั่วไป ควรได้รับการสอนและวิจารณ์จริงๆ เธอก็ไม่ควรทำร้ายคนด้วย ใช่แล้ว เสี่ยวเสี่ยวเกิดอะไรขึ้น ท่านผู้นำลุง ฉันทำร้ายเฉียวหงฉันยอมรับโทษ แต่เธอบอกว่าลุงปู่ของฉัน ลุงปู่ของฉันเป็นแพทย์ทหารที่มีเกียรติ เขาถูกด่าฉันทนไม่ไหว ปฏิวัติตลอดชีวิต 3แล้วยังต้องถูกด่า 3ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม มันเกินไปจริงๆ ใช่ ไม่แปลกใจเลยที่เสี่ยวเสี่ยวต้องทำการบันทึกรายการทรัพย์สิน ตั๋วข้าวที่ลุงปู่ของเธอทิ้งไว้ ไปแลกข้าวอยาก ยังถูกใส่ร้ายว่าขโมยตั๋วข้าว ถ้าไม่ทำการบันทึกรายการทรัพย์สินแล้ว ยิ่งพูดไม่ชัดเจนเข้าไปอีก เสี่ยวเสี่ยวคุณทำร้ายคนไม่ถูกนะ แต่เรื่องนี้มีเหตุผล เรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดของคุณ เฉียวมาลี่ คุณสอนลูกสาวแบบนี้เหรอ หงหง ขอโทษ ชัดเจนว่าหวังเสี่ยวเสี่ยวเป็นคนเริ่มก่อน อะไรทำให้ฉันต้องขอโทษ ฉันไม่ขอโทษ เด็กคนนี้เป็นอะไร นักปฏิวัติผู้เสียสละ กล้าดูถูกอย่างไม่เกรงใจ ถ้าเป็นพวกเรา คงโดนเธอรังแกแน่ อายุยังน้อยแต่ไม่เรียนรู้ มีปัญหาเรื่องความคิดและจริยธรรม ไม่รู้ว่าแม่ของเธอสอนอะไร ขอโทษ ขอโทษนะพอไหม ลุงผู้บัญชาการ ฉันสามารถก่อกำแพงได้ไหม ถ้าหลังแม่ไม่ยอมรับฉัน ฉันสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง พวกคุณนะ แม้แต่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆก็ยังไม่ยอมรับ ใจแคบกว่าหัวเข็มอีก เรื่องนี้ลุงจะเป็นคนตัดสินใจให้ หลังเทศกาลหยวนเซียว แผนกโลจิสติกจะส่งคนมาช่วยก่อกำแพงให้คุณ ขอบคุณลุง ไปกันเถอะ เซียวเซียวพ่อเพิ่งออกไปไม่กี่วันเอง คุณจัดการเรื่องการแบ่งบ้านได้แล้วเหรอ เก่งจังเลยนะ พ่อ ฉันกับหลังแม่พวกเขา อยู่ด้วยกันไม่ได้ ให้เงินและตั๋วฉันด้วย ทำไม แม่เลี้ยงของคุณยังกล้าทำให้คุณหิวอยู่เหรอ เธอไม่น่าจะเป็นคนแบบนี้ คุณอาจจะซนเกินไปหรือเปล่า พวกเธออยากกินเส้นขาว ส่วนฉันกลับกินไม่อิ่ม ฉันอยากกินธัญพืช ก่อนเทศกาลหยุนเสี่ยว ลูกสาวคนโตของเธอ ยังพูดถึงลุงปู่ของฉันอีก ไม่ใช่เวลาที่จะพูดถึงสาม ฉันเลยตีเธอไป ลุงเฉินได้แบ่งบ้านให้เราแล้ว ยังมีเรื่องนี้อีก ฉันจะกลับไปสอนพวกเธอให้ดี แม่เลี้ยงของคุณจะเอาเงินและตั๋วมาให้คุณในวันพรุ่งนี้ นำมาให้คุณ คุณกลับมาแล้ว เฉียวมาลี่ ฉันได้ยินว่าเฉียวหง ไม่เคารพลุงปู่ของฉัน จะมีการไม่เคารพได้ยังไง เด็กๆมักพูดจาไม่คิด พ่อ ฉันไม่รู้ว่านั่นคือลุงปู่ของคุณ ถ้าคุณไม่รู้ก็ไม่เป็นไร ไม่เคารพคนอื่นแบบนี้ได้ยังไง ทั้งหมดนั้นเป็นเพราะหวังเสี่ยวเสี่ยวเป็นคนเริ่มก่อน พอแล้ว ทำผิดพลาด ก็ต้องยอมรับความผิด ขอหยุด1 วันในวันพรุ่งนี้เพื่อไปขอโทษ เรื่องนี้ก็สามารถจบได้แล้ว ดี รู้แล้วฉันจะพาเธอไปขอโทษ ทั้งหมดเป็นความผิดของหวังเสี่ยวเสี่ยว เสร็จแล้ว สวัสดีทุกคนฉันคือเฉียวหง เมื่อ2 วันที่ผ่านมาฉันได้แสดงความคิดเห็นที่ไม่เหมาะสมเกี่ยวกับนักปฏิวัติผู้เสียสละ ได้แสดงความคิดเห็นที่ไม่เหมาะสม ฉันขออภัยอย่างจริงจังที่นี่ ขอให้ทุกคนให้โอกาสฉันด้วย ให้อภัยฉันสักครั้ง ใจไม่บริสุทธิ์ น้ำเสียงยังมีความไม่พอใจ ขอโทษไปทำไม เสี่ยวเสี่ยวฉันได้พูดกับแม่เลี้ยงของเธอแล้ว ต่อไปนี้เงินเดือนของฉันจะให้เธอทั้งหมด เธอมาเป็นผู้ดูแลบ้านเธอ ไม่มีปัญหา คุณหลี่ เสี่ยวเสี่ยวกลับมาแล้ว เสี่ยวเสี่ยว แม่เลี้ยงของเธอไม่ดีต่อเธอ อย่าไปใส่ใจมาก ใช้ชีวิตของตัวเองให้ดีพอแล้ว ฉันรู้ขอบคุณป้า ไม่เป็นไร หวังเสี่ยวเสี่ยวในหมู่บ้านของครอบครัว ยิ่งวันยิ่งได้รับความนิยมมากขึ้น ถ้าทำแบบนี้ต่อไป เราจะให้เธอไปได้อย่างไร แล้วพี่สาวจะทำอย่างไรดี ฉันมีวิธีแล้ว พาหวังเสี่ยวเสี่ยวเข้าไปในป่า แบบนี้จะได้ผลเหรอ สบายใจเถอะ เราแค่จะทำให้เธออยู่ในภูเขา สอนบทเรียนให้เธอสักหน่อย ไปกันเถอะ สองพี่สาวเลี้ยงของเธอเข้าไปในป่าแล้ว ตอนนี้ในป่ามีนักล่ามากมายกำลังล่าสัตว์ แม่เลี้ยงของเธอก็ไม่อยู่ด้วย คุณรีบไปดูเถอะ ในภูเขา ทำไมพวกเธอถึงได้ทำให้ไม่สบายใจเลย คุณรีบไปดูเถอะ ถ้าทั้งสองคนเกิดอะไรขึ้น พ่อก็จะไม่สามารถอธิบายได้ ช่างเธอถือว่าเป็นเพื่อพ่อ ไปดูเถอะ เฉียวหง เฉียวหา พวกคุณอยู่ที่ไหน เฉียวหงปลา เฉียวหา พวกคุณอยู่ที่ไหน คือหวังเสี่ยวเสี่ยว เฉียวหงพวกคุณอยู่ที่ไหน ไม่คิดเลยว่าหวังเสี่ยวเสี่ยวจะมาจริงๆ เดี๋ยวเราจะลงเขาอย่างเงียบๆ ให้เด็กสาวคนนี้อยู่บนภูเขาเอง ให้เธอได้เรียนรู้บทเรียน ดี เฉียวหง เฉียวหงเฉียวฮา จะไม่ตกลงไปในกับดักจริงๆหรอก เกิดเรื่องแล้วใช่ไหม แต่ฉันสัญญากับพ่อไว้ ว่าจะดูแลพวกเธอให้ดี ไม่มีการแปล จะทำยังไงดี เฉียวฮา เฉียวหงเฉียวฮา เฉียวหงเฉียวฮา เฉียวฮาเรากลับกันเถอะ เฉียวหงเฉียวฮา ช่วยด้วย